สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอนะคะ หนูจะมาอัปเดตเสื้อยืดแขนสั้นให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะคะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่นะคะ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาท สาม ตัว สองร้อยเจ็ด บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบหก ค่ะ สีแดงสดตัวนี้อก สี่สิบหก โอ้โห Made in America สองพันสิบเจ็ด ด้วย เอางานป้ายด้วยพี่ๆ งานป้ายด้วยนี่เปิดตัวที่ตัวแรกก็อลังการปังไม่ไหวเลยนี่ สีสันสดใสสวยมากนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สี่สิบหก วิผ้านิ่มจังเลย สีดำพื้นตัวนี้ โอ้ยไม่พื้นสิ พื้นเขาสีดำตัวนี้อก สี่สิบหก ด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆแบบนี้นะคะ สดใสแบบในภาพในคลิปเลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นงานสกรีนนะคะ เป็นงานป้ายด้วยนี่ พี่ๆเห็นป้ายเขาหรือเปล่า นี่งานป้ายนะ ตัวต่อไปเลยค่ะ อู้ยสีส้มมาแต่ไกล สีส้มมาแต่ไกล โอ้โห ส้มแบบแสบตาสุดๆ ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะ อก สามสิบแปด นะคะ ด้านหน้าเป็นงานสกรีนที่อกด้านซ้าย ด้านหลังสกรีนครึ่งแผ่นหลังตรงนี้ โอ้ย งานป้ายด้วยนะ เนี่ย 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 งานป้ายด้วยนะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบหก ค่ะ อก สามสิบหก ด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆ โอ้โห จับแล้วแบบ อืม สวยอ่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็เป็นงานสกรีนเหมือนกัน ตัวนี้อก สามสิบหก นะ นี่ สีพื้นของเขาเป็นสีดำนะคะ สีพื้นของเขาเป็นสีดำค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด ตัวนี้อก สามสิบแปด เลยค่ะพี่พี่ สีม่วงแบบ อืม เขานุ่มมากอ่ะ เขาเป็นงานป้ายหรือเปล่า ทำไมเขานุ่มจัง เออ นี่ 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 พี่พี่ไปเช็คเอานะ ในเว็บทรงเว็บไซต์เขามีขึ้นบอกแน่นอน แต่ว่าไม่รู้จะบอกราคาหรือไม่บอกนะคะ เพราะว่าบาง บางแบรนด์เขาก็ปิดกั้นราคาไว้ไม่ให้ดูเนอะ เพราะว่าสินค้าแบบเออ ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะ สีตัวนี้อก สามสิบแปด สีชมพูนุช โอ้ยสี โอ้ยสวยมากแล้วนิ่มมากอ่ะพี่พี่สวยและนิ่มมากนะคะ เนี่ย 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 เออ งานป้ายด้วย งานป้ายด้วยค่ะพี่พี่ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้อก สามสิบหก ค่ะ โอ้โห เขานุ่มมาก เขานิ่มมาก แล้วเขาเป็นงานป้ายค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าเนื้อผ้างานป้ายเนาะพี่ๆ เนี่ยงานสกรีนแน่นๆแบบนี้เนาะ โอ้โห ซื้อใหม่มือหนึ่งอะแพงนะคะ ถ้าเป็นงานพวกเนี้ยมือหนึ่งแพงค่ะ ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อย บางตัวบางแบรนด์เป็นพันสองพันมีนะคะพี่ๆ โอ้ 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 สีแดง โอ้ สีแดง ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะ อกสามสิบแปดนะ ด้านหน้าสกรีนแน่นๆใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้ โอ้โห ด้านหลังเป็นสีแดงพื้นๆนะคะ ไม่มีลวดลายเนาะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบหก โอ้โห ผ้าเขา ลายสกรีนเขาแบบ แน่นเวอร์ แน่นเวอร์มากเลยอ่ะพี่ๆนี่อ่ะดูใกล้ๆ ป้ายอะไรไม่ต้องบอก ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยนะคะ สองพันยี่สิบสี่ โอ้ สองพันยี่สิบสี่ รีบๆมารับไปนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบหกค่ะ อกสามสิบหก สีส้ม อืม สีส้มอ่อน เป็นงานป้ายนะคะ เพราะว่าผ้านิ่มมาก ป้ายแคนวาส ผ้านิ่มมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสองเลย พี่ๆ อกสี่สิบสองเลยนะคะ สีพื้นเป็นสีดำ ด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆแบบนี้ ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยนะคะ ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยนี่ ตัวต่อไปได้เลยค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสอง อู้ สีเขียวขี้ม้า อกสี่สิบสอง ที่อกด้านซ้ายเป็นงานสกรีนนะคะ ด้านหลังสกรีนครึ่งแผ่นหลังแบบนี้เลย โอ้ งานแบรนด์ด้วยนี่ ไม่ต้องโชว์เยอะหรอกเนาะพี่ๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ชมไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวหนูจะ เร่งการพูดและรีบๆอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมดีกว่า ตัวนี้อกสามสิบหกค่ะ อกสามสิบหกค่ะ สีน้ำเงินพื้นด้าน หน้าเป็นงานสกรีน เออ ด้านหลัง โอ้โห ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้ รีบๆแคปภาพแล้วทักแชทมานะ ตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะ ด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆ สีเทา โอ้ ลูก ลูก ลูกฟุตบอล เออ ด้านหลัง ใส่แบบ ใส่อยู่บ้าน ใส่เที่ยว ใส่ไป เดินห้าง หรือว่าเที่ยวผับ เที่ยวบาร์ เที่ยวอะไร โอ้ ใส่ได้ทุกโอกาสพี่ๆ ราคาแค่ตัวละหกสิบเก้าบาทเอง ตัวนี้อกสามสิบแปด ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะ ด้านหน้า ที่อกด้านซ้ายเป็นงานสกรีนนะคะ ด้านหลังสกรีนครึ่งแผ่นหลัง โอ้ สีม่วง สีม่วงตัวนี้สีละมุนละไมจัง ละมุนละไมสุดๆไปเลย พี่ๆ นี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสองเป็นสีแดงวายด้านหน้าสกรีนสีขาวโอ้ยตัดกับสีมาก เอาสีเดียวกันกับหนูหรือเปล่าของเขาเข้มกว่าหนู สีสวยมากนะพี่ๆงานใหม่มาก ผ้าใหม่ผ้าดีมากค่ะพี่ๆตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ก็สีแดงวายอกสี่สิบสองเหมือนกันนะพี่ๆแต่ลายสกรีนไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็อก เมื่อกี้ก็สีแดงวายเหมือนกันเนาะแต่ว่าลายสกรีนเขาไม่เหมือนกันนะพี่ๆอย่าหลงและอย่างงนะคะ แคปให้ถูกตัวแล้วรีบๆมารับไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะสีชมพูอ่อนอู้สีละมุนละไมสุดๆหน้าหน้าเป็นงานสกรีนรูปวอลเล่วอลเลย์บอลนี่ด้านหลัง สีพื้นสีแบบละมุนสุดๆตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบค่ะสีเหลืองตัวนี้อกสี่สิบด้านหน้าเป็นงานสกรีนสีฟ้าตัดกับสีเหลืองโอ้ยนี่ถ้าไม่ชอบลวดลายเยอะๆเนาะพี่ๆนี่มารับตัวนี้ไปได้เลยด้านหลังเขาไม่มีลายสกรีนด้วยนะคะ รีดแล้วซักแล้วทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยหกสิบเก้าบาทพี่ๆตัวนี้อกสี่สิบค่ะสีเขียวเข้มตัวนี้อกสี่สิบด้านหน้าสกรีนเต็ม ตรงนี้เลยโอ้โห สีเขียวแบบใส่ออกมาแล้วดูอันนี้เนาะ ดูสวยอะดีมากอะด้านหลังค่ะพี่ๆเออด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะ อกสี่สิบหกด้านหน้าสกรีนแน่นๆรูปรูปอะไรเหมือนเป็ดเหมือนไก่เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ้าวดูดูดูอ้าวป้ายใหญ่ซะด้วยเอาโชว์สักหน่อยป้ายเขาใหญ่มาก นี่ด้านหลังเออ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่อุ้ยสีชมพู สีชมพูแบบเป็นแหล่นเนาะ อืมสวยน่ะ สวยมากเลยค่ะสกรีนเขาแน่นมากนี่สกรีนเขาแน่นมากอ่ะพี่ๆดูใกล้ๆก็ได้อ่ะ นี่โอ้ ตัวต่อไปค่ะ นี่อกใหญ่ไซส์ใหญ่มาแล้วอกสี่สิบแปดเลยนะเนี่ยใส่เป็น oversize ก็ได้เนาะนี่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 อกสี่สิบแปดค่ะด้านหน้าเป็นงานสกรีน สีขาวด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังโอ้โห นี่ ดูแบบมีคลาสสุด มีคลาสไปเลยตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่จะออกชมพูก็ไม่ชมพูจะออกแบบ แดงก็ไม่แดงเท่าไหร่เนาะพี่ๆแต่ว่าเขาออกเป็นชมพูแดงไม่ใช่แดงชมพูนะชมพูแดง สีโอรสหล่อ เราบอดสีหรือเปล่า เราเนี่ย <laughs> ด้านหน้าโอ้พี่พี่สีแบบอืมบางทีพูดเยอะๆไปก็หลงสีก็ได้นะพี่ๆชอบตัวไหนก็แคปภาพทักมาได้เลยค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบค่ะ ที่อกด้านซ้ายเป็นงานสกรีนเนาะสกรีนเล็กๆแต่เป็นงานป้ายนะนี่ ดูแค่ป้ายไกลๆก็พอ ด้านหลังอ่า สวยมากสีกรมตัวนี้สวยมากผ้าใหม่มากเด้อนี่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  ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบแปดโอ้โหสีเขียวอกใหญ่มาอีกแล้ว สีด้านอ่าด้านหน้าเป็นสีพื้นๆโอ้หนูใส่แล้วคุมเกือบคุมหัวเข่าหนูเลยอะ <laughs> งานป้ายนะพี่ๆเพราะว่าผ้าเขานุ่มมาก งานป้ายนะนี่ ผ้าเขานุ่มมากด้านหลังเป็นงานสกรีนนะคะพี่ๆด้านหน้าไม่มีลายสกรีนด้านหน้าหลังเป็น ลายสกรีนรูปหนู แน่นอน ใช่แรดหนู อะ ตัวต่อไป โอ้ยสีแดงสีสันแบบเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ออกมาแล้วอู้สวยอะมองแต่ไกลก็เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเขาสีแดงสดใสมากอกสี่สิบสี่ค่ะ อกสี่สิบสี่นะคะสกรีนแน่นๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะแค่ราคาหกสิบเก้าบาทเอง ราคาแค่หกสิบเก้าบาทอืมเอา ทำการซักอบรีดให้แล้วเรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบหก ตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะโอ้ผ้าแคนวาส ป้ายแคนวาสอ่ะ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 ลายสกรีนใกล้ๆด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยนะด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังนะนี่นี่นี่พี่พี่คนไหนชอบแบบลวดลายเยอะๆเนาะผ้านุ่มๆนิ่มๆแบบเนี้ยเด้งๆแบบเนี้ย ตัวต่อไปค่ะอ้าวสีสีคล้ายกับของหนูเลยแต่ของหนูออกเป็นแบบ ออกเป็นม่วงเนาะอันนี้จะออกเป็นสีแดงๆเนาะ โอ้ตัวนี้อกสี่สิบสี่อกสี่สิบสี่ค่ะอืมอ่ะ ชมชมชมพี่พี่ สวยนะผ้าใหม่งานใหม่ แน่นอน โอ้ยเท่จังเลยตัวนี้อกสี่สิบหกเท่มากอ่ะนี่นี่เหมือนแบบเขาทำเป็นคอลายคอเสื้อตรงนี้เนาะเออเอ้า ด้านล่างก็อ๋อเขาเป็นมาถึงด้านหลังแบบนี้อ่านี่พวกวัยรุ่นเขากำลังฮิตเนาะพี่ๆเสื้อแบบนี้เขาใส่เป็นแบบทรง oversize เออนี่ใส่กับกางเกงยีนขาแบบขากระบอกสามส่วนอะไรประมาณเนี้ยตัวต่อไปค่ะ ใจคอไม่ค่อยดีเลยเห็นตัวนี้แล้วตัวนี้อกสี่สิบแปดด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆนะ ด้านหลังเนาะเดี๋ยวหนูจะให้ดูด้านหลังแป๊บนึง ด้านหลังเอ้ยรูปตัวจีแต่ นี่ อ่ะพี่ๆดูเอา นะคะ อกสี่สิบแปดนะตัวต่อไปค่ะสีม่วงตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะสีม่วงตัวนี้อกสามสิบแปดวีม่วงเข้มซะด้วย งานสกินแน่นมากแบบลื่นมากแน่นมากค่ะพี่ๆเอออกสามสิบแปดนะคะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบหกจะดำก็ไม่ดำเลยนะคะเป็นสีดำออกเทาๆนะดำออกเทาๆไม่ใช่ดำสนิทนะ ด้านหน้าด้านหลังโอ้ ผ้าใหม่ผ้าดีมากเลยอะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ ตัวนี้อกสี่สิบสี่จะเป็นสีคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้แต่จะออกเทากว่าเนาะออกเทากว่าด้านหน้าเป็นงานสกรีนที่อกด้านซ้าย ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นละโอ้ยมีรูปนกสามตัวด้วยมีต้นอ่า คริสต์มาสก็ได้เนาะอะ สวยมากอะผ้านิ่มมากอะ พี่ๆจับตัวไหนก็นิ่มก็นุ่มก็แบบเออลื่นมือสุดตัวนี้อกสี่สิบแปดค่ะสีน้ำเงินเข้มตัวนี้อกสี่สิบแปด ด้านหน้า ด้านหลังอ่า ในคลิปวิดีโอนี้หนูรวบรวมเสื้อยืดแขนสั้นมาให้พี่ๆได้รับชมนะพี่ๆชอบตัวไหนอย่าลืมแคปภาพทักมาสอบถามนะแคปไม่เป็นรีบโทรเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าสินค้าที่ร้านมีอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะตัวนี้อกสี่สิบแปดค่ะตัวนี้อกสี่สิบแปดวิเขาเกือบตัดป้ายแบรนด์ทิ้งไปแล้วเนี่ยเนี่ยพี่ๆเห็นไหมนี่เขาเกือบตัดทิ้งไปแล้วนะน้องเป็นงานแบรนด์นะ น้องเป็นงานแบรนด์นะคะตัวนี้สีในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบอู้สีดำสีดำรอบนี้มาแบบโอ้ย แบบอู้เรียบหรูฮารุฮาราสุดๆโอ้ที่อกด้านซ้ายเป็นงานปักโอ้ไม่ใช่ค่ะเป็นงานสกรีนค่ะด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยเออนี่ รูปแบบเหมือนอยู่ทะเลเนาะมีคลื่นอะอืมตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสองค่ะตัวนี้อกสี่สิบสอง ด้านหน้าโอ้โหสกรีนครึ่งตัว ด้านหลังก็เป็นงานสกรีนนะคะนี่เออพี่พี่ เนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ป้ายแดงๆนี่พี่พี่ดูป้ายแดงๆเขา โอ้โห ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ค่ะสีชมพูอู้ชมพูเหมือนชมพูเรืองแสงเลยเนาะ เนี่ย <laughs> แบบเออ มองแล้วสว่างตามากเลยอ่ะพี่พี่ด้านหน้านะหลังนะเนี่ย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 โอ้โหอกสี่สิบสี่นะคะ อกสี่สิบสี่นะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่โอ้โห ด้านหน้าเป็นงานสกรีนเนาะ ด้านหน้าเป็นงานสกรีนนะ ด้านหลังไม่มีลายสกรีนเป็นสีพื้นๆแต่ผ้าเขานุ่มเขาเด้งมาก ผ้านุ่มผ้าเด้ง มากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกสี่สิบแปดโอ้โห สีเขียวอกสี่สิบแปดมาหลายตัวแล้วเนาะ สีเขียวอกสี่สิบแปดมาหลายตัวแล้ว สกรีนด้านหน้า สีขาวตัดกับสีเขียว ช่างเข้ากันสุดๆ ด้านหลังก็เป็นลายสกรีนเหมือนกัน พี่ๆ คนไหนอกใหญ่ไซส์ใหญ่เนาะรีบๆมารับไปนะคะ อก อกแบบสี่สิบแปด สี่สิบหกแบบเนี้ย อืม เยอะนะ ตัวนี้อกสี่สิบสองค่ะ อุ้ยผ้านิ่มมากเลยอะ เขาเป็นงานแบรนด์ไหม เขาน่าจะเป็นงานแบรนด์แหละแต่หนูไม่รู้จัก Made in ยู เอส เอ ด้วย เอ้า เขา Made in ด้วยนี่ นี่นี่ อืม ผ้านิ่ม อุ้ยลายด้านหลังสวยมากพี่พี่ลายด้านหลังเขาสวยมากเลยนะ รูปอ่า อีโมจิกินไอติม อีโมจิกินไอติม ตัวนี้อกสามสิบหกค่ะ ผ้านิ่มอะ รูปฟักทองเหรอ หน้าบูบูแบ้แบ้แบบเนี้ย <laughs> อุ้ยลายสกรีนเขาแน่นเด้อพี่พี่ลายสกรีนเขาแน่นมากนะ นี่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 อืมตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบเป็นสีเทาเข้ม อกสี่สิบเป็นสีเทาเข้มด้านหน้าเป็นลายสกรีนสีส้ม โอ้โห ตัดกันมากเลยสวยมาก สวยมากแล้วผ้านิ่มผ้าใหม่มาก ผ้านิ่มผ้าใหม่มากนี่พี่พี่ดูเนื้อผ้าใกล้ๆได้เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ยสีเหลือง เนี่ยใส่สีเหลืองออกมาแล้วจะขับผิวสุดๆนี่พี่พี่ดู พี่พี่ดู ขับผิวสุด โอ้ขาวมาก นี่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 โอ้โหอกสี่สิบนะนี่ อกสี่สิบนะพี่พี่เนี่ย ด้านหน้า ด้านหลัง อุ้ยไม่อยากวางเลยรู้สึกขาว ตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบแปดค่ะ อกสี่สิบแปดนะเป็นสีเทาเข้ม ด้านหน้าสกรีนตรงกลาง สกรีนตรงกลางไม่ใหญ่มากนะพี่ๆ ด้านหลังเป็นสีเทาพื้นๆแบบนี้ เออ ถ้าพี่ๆไม่ชอบลวดลายด้านหลังพี่ๆก็ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังว่าทำไมเขานุ่มจัง เขานุ่มมากอะผ้าเขานุ่มมากนะ นี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบด้านหน้าไม่มีลายสี โอ้ยมีสิตรงนี้ แต่งเป็นแบบสกรีน glitter ระยิบระยับ ด้านหลังก็เหมือนกันนี่ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย อืม เอาเข้ามาแบบ เออ เรียบหรูดูดี ผู้ดีสุดๆไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบหกนะ อกสี่สิบหกเลยค่ะ ตัวนี้สีกรมที่กระเป๋าด้าน ซ้ายใช้งานได้จริงนะ ใช้งานได้จริงนะคะ พี่ๆตรงนี้ เออ งานแบรนด์อีกแล้วเนี่ย เนี่ยดูแค่ลายสกรีนแน่นๆก็รู้เนาะ ลายสกรีนแน่นๆแบบนี้อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสองค่ะด้านหน้าเป็นงานสกรีนสีน้ำเงินสีกรมค่ะไม่ใช่สีน้ำเงินตัดกับลายสีเสื้อโอ้พี่พี่ ไม่บรรยายเยอะได้ไหม มันแบบผ้าใหม่ผ้าสวยผ้าดีอ่ะอือผ้าดีมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับแล้วนุ่มละมุนมือสุดๆไปเลยค่ะตัวต่อไปตัวนี้อกสี่สิบสีม่วงเข้มตัวนี้อกสี่สิบนะคะอืมอ่ะดูลายสกรีนค่ะ โอ้ย ผ้าใหม่อ่ะผ้าใหม่มากเลยนะพี่ๆนี่ นี่อ่ะ ไม่โกหกแน่นอนแล้วก็ไม่จกตาด้วย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบอู้สีฟ้า สีฟ้าตัวนี้อกสี่สิบนะพี่ๆฟ้าพาสเทลฟ้าแบบฟ้าละมุนละไมใส่ออกมาแล้วเรียบหรูดูดีเออใส่กับกางเกงแบบ ขากระบอกใหญ่สักนิดเนาะใส่กับกางเกงยีน ใส่ทับในหรือจะใส่ปล่อยๆแบบของหนูเออสวยมาก สวยมากอกสี่สิบนะคะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบแปดโอ้โห เท่อะ อกสี่สิบแปดเท่อะ เท่มากเนี่ยพี่ๆดูดูโอ้ เอ้านี่นี่ทั้งสองทั้งสองด้านนะนี่ อืมงานแพงแน่นอนเลยพี่ๆเดี๋ยวหนูเช็คแป๊บนึงโอ้งานแพงจริง งานแพงจริงๆนะคะตัวนี้อ่าพี่ๆรีบมารับไปนะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกสี่สิบค่ะตัวนี้อกสี่สิบด้านหน้าเป็นลายสกรีนสีเขียวอ่อนตัดกับสีขาวตัดกับสีเสื้อด้วยสีเสื้อสีเสื้อของเขาเป็นสีดำๆเนาะดำแบบดำสนิทดำแบบดำสวยดำดำน่ารัก ตัวนี้อกสี่สิบนะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ค่ะสีเทาเข้มตัวนี้อกสี่สิบสี่อู้ผ้านุ่มมากอะ ผ้านุ่มมากอะพี่ๆเนี่ย อืมไม่อยากวางเลยจับตัวไหนก็นุ่มตัวนั้นไม่อยากวางเลยนะตัวต่อไปโอ้โหสีฟ้าน้ำทะเลตัวนี้ อกสามสิบหก อกสามสิบหกนะพี่ๆเนี่ยเนี่ยอ๋อ โอ้ย ผ้าดีผ้าใหม่ทุกตัวแน่นอนค่ะ ขอผ้าเพิ่มเติมหลังบ้านเนาะถ้าพี่ๆแบบดูดูสีไม่ชัดหรือว่าดูไซส์ไม่ชัดอะไรประมาณนี้สอบถามหลังบ้านได้เลยค่ะตัวต่อไปตัวนี้อกสามสิบแปดด้านหน้าเป็นลายสกรีนเต็ม ตัวนะคะด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะสีฟ้าเข้มตัวนี้อกสามสิบแปดด้านหน้าสกรีนรูปผีเสื้อ อู้สกรีนผีเสื้อแบบสวยมากอู้ด้านหลังสกรีนแบบผีเสื้อตัวใหญ่ๆเต็มแผ่นหลังแบบนี้เลยซื้อไปฝากลูกฝากหลานหรือจะซื้อไปใส่เองใส่อยู่บ้านใส่นอนใส่แบบโอ้ใส่สบายอ่ะ อ่ะหมดแล้วเหรอคะ ปิดท้ายที่ตัวนี้เลยนะคะพี่ๆเพราะว่าถ้าเกินยี่สิบนาทีแล้วจะอัพโหลดยากเนาะกลัวพี่ๆได้รับชมกันไม่เยอะเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะมาอัปเดตให้เร็วกว่านี้และไวกว่านี้ตัวนี้อกห้าสิบค่ะสีเขียวตัวนี้อกห้าสิบเลยนะพี่ๆโอ้โห อู้ใหญ่มากเลย ใหญ่มากแต่ว่าใส่แบบนี้ใส่หลวมๆแบบนี้แล้วใส่สบายเนอะด้านหลังโอ้เขาสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยนะเขาสกรีนเต็มแผ่นหลังเลยค่ะพี่พี่ อ่า อุ๊ยลืมให้ดูอีกแล้ว งานป้ายอ่ะปิดท้ายที่งานป้ายเปิดตัวงานป้ายปิดท้ายก็ต้องงานป้ายแหละเนอะ อืม สำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูรวบรวมเสื้อยืดแขนสั้นอกอกอ๋อไม่ใช่อกสิ เสื้อยืดแขนสั้นมาให้พี่ๆได้รับชมนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ